สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู รัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอังคารกลางสัปดาห์นะครับที่ 10 พฤษภาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 2 คู่นะครับก็ยังรับทรัพย์กันแบบเต็มอิ่มนะครับฟุตบอลลีกรองนะครับทั้งแชมร็อกโรเวอร์กับเวเร่กินเต็มกันไปนะครับวันนี้ครับฟุตบอลน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับโฟกัส 2 คู่นะครับผมจะวิเคราะห์ไปที่ลีกใหญ่และลีกรองอย่างละ 1 คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลสถานการณ์ของสิงห์ผงาดลอยตัว นานแล้วสักพักนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มกลับมาดีชนะ2เกมรวดนะครับกุนซือสตีเวนเจอราร์ดปรับแท็กติกมาใช้ 4-3-1-2 ครับตรงนี้ครับทำให้สมดุลทีมลงตัวมากขึ้นนะครับเกมรับเหนียวแน่นขึ้นและแนวรุกครับนักเตะอย่างเอมิเรียโนบวนเดียคอยปั้นเกมนะครับและคู่กองหน้าวางโอริวัตกินจับคู่กับแดนิเอลอิงตัวนี้ครับทำให้การเข้าทำหลากหลายมากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านครับต่อหน้ากองเชียร์เชื่อว่าแรงฮึดนะครับมีมากขึ้นนะครับรับมือกับทางลิเวอร์พูลนะครับซึ่งตอนนี้ยังต้องรุนใจนะครับแต่เราเห็นนะครับว่าผลงานช่วงหลังของลิเวอร์พูลนะครับในช่วงโปรแกรมที่ต้องเตะถี่เนี่ยพวกเขาสภาพร่างกายค่อนข้างกรอบนะครับเร่งกันไม่ค่อยขึ้นนะครับและที่สำคัญครับสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์ครับยังมีเกมชิงดำ FA ครับเจอกับเชลซีรออยู่ตรงนี้ครับเชื่อว่าลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยจะมีพะวงพอสมควรนะครับกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่หงแดงนะครับเป็นต่อที่ 1.25 นะครับอาจจะมองว่าเหนือกว่าเยอะและแรงจูงใจมากกว่านะครับแต่ชั่วโมงนี้โอกาสที่หงแดงเนี่ยจะบุกมายิงขาดเนี่ยเป็นเรื่องยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าวิลล่าครับเล่นแบบไร้ความกดดันฟอร์มดีขึ้นและมีเสียงเชียร์คอยหนุนครับสู้ได้ครับและอย่างน้อยเชื่อว่าจะไม่แพ้ขาดขาหลังเชียร์บอลรองเชียร์ทางแอสตันวิลล่านะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลรีกัสอาลอิสราเอลนะครับในกลุ่มโซนลุ้นแชมป์เป็นการเจอกันระหว่างฮาโปเอลเทลอาวีฟเปิดบ้านพบกับฮาโปเอลเบียเชวานะครับสถานการณ์ตอนนี้ของเจ้าบ้านครับค่อนข้างลอยตัวนะครับและฟอร์มช่วงหลังเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับเกมลุกฝืดหวังผลยากวันนี้ครับรับมือกับทางฮาโปเอลเบียเชวาครับซึ่งฟอร์มยังดีต่อเนื่องและพวกเขาเนี่ยยังคงมีลุ้นแชมป์นะครับหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องการจบรองแชมป์รักษาโควต้าฟุตบอลยุโรปนะครับแรงจูงใจเยอะมากกว่านะครับและฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดูแล้วหวังผลได้มากกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ฮาโปเอลเบียเชวาครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.5 นะครับคู่นี้ครับให้แนะให้ซื้อใจ บอลรุ้นแชมป์นะครับเชื่อว่าฮาโปเอลเบียเชวามีโอกาสบุกมาเก็บ 3 แต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางฮาโปเอลเบียเชวานะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอังคารนะครับเชียร์แอสตันวิลล่าและเชียร์ฮาโปเอลเบียเชวาขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ